สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่กันในหน่วยของจังหวัดของเรานั่นเองสำหรับในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะมาเรียนกันก็คือเรื่องของแหล่งทรัพยากรนะคะ สถานที่สำคัญในจังหวัดนะคะ ซึ่งแหล่งทรัพยากรสถานที่สำคัญในจังหวัดนะคะ ก็จะได้มีการแบ่งประเภทออกเป็นทั้งหมดสองประเภทนะคะ ได้แก่ ทรัพยากรและสถานที่สำคัญทางธรรมชาตินะคะ ประเภทแรกก็คือการเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ในแต่ละจังหวัดนะคะ อาจจะมีความคล้ายคลึงกัน หรืออาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ตามลักษณะของภูมิประเทศของแต่ละจังหวัดนั่นเอง อันดับแรกก็คือน้ำตกนะคะ น้ำตกก็จะเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ที่เป็นลำน้ำนะคะ ที่ไหลจากพื้นที่สูงนะคะ ตกลงมายังพื้นที่ต่ำนะคะ เกิดจากการที่พื้นที่นั้นนะคะ มีทรัพยากรป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ มีป่าไม้ที่ช่วยกักเก็บน้ำ กลายเป็นลำธารนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องมาเป็นน้ำตกนั่นเอง ต่อมาก็คือภูเขานะคะ ภูเขานะคะจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีระดับความสูงต่ำที่เห็นได้ชัดเจน มีทรัพยากรป่าไม้และพืชพันธุ์ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะ รวมทั้งมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่นะคะ ที่นักเรียนกำลังเห็นนะคะ อันนี้ก็คือทิวเขาแดนลาวนะคะ ซึ่งทิวเขาแดนลาวก็จะอยู่บริเวณด้านเหนือนะคะ บริเวณภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ ซึ่งติดกับประเทศพม่านะคะ ทิวเขาแดนลาวนะคะ ถือว่าเป็นทิวเขาที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยแล้วก็เมียนมานั่นเอง จะเห็นได้ว่าทิวเขาแดนลาวนะคะ ก็จะอยู่ทางเหนือสุดนะคะ ลากยาวตั้งแต่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะคะ ลากยาวมาเรื่อยเลยนะคะ บริเวณที่มีลูกศรชี้นะคะ ต่อมานะคะ บริเวณทางด้านภาคตะวันตกนะคะ บริเวณที่มีลูกศรชี้นะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะติดกับจังหวัดตากของประเทศไทยนะคะ รวมทั้งจังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี รวมทั้งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ บริเวณที่ลูกศรชี้นะคะ ก็คือทิวเขาถนนธงชัยนะคะ จะเป็นทิวเขาที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยและเมียนมาเช่นกันค่ะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของประเทศไทยนั่นเองต่อมานะคะ ทิวเขาสันกราคีรีนะคะ ทิวเขาสันกราคีรีนะคะ จะเป็นทิวเขาที่อยู่บริเวณทางด้านใต้ของประเทศไทยนะคะ จะเป็นทิวเขาที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยและมาเลเซียนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นชายฝั่งทะเลหมู่เกาะนะคะ มักจะพบบริเวณภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคใต้นะคะ บริเวณอ่าวไทยและอันดามันนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะยังมีหาดแหลมอ่าวเกาะแล้วก็หมู่เกาะนะคะ ที่เป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเล ต่อมานะคะก็คือทรัพยากรและสถานที่สำคัญที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เมื่อสักครู่นะคะจะเป็นทรัพยากรและสถานที่สำคัญที่ธรรมชาติสร้างขึ้น ต่อมานะคะจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะก็จะเป็นการสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์และสะดวกนะคะในการดำเนินชีวิตให้มีความสัมพันธ์กับลักษณะทางกายภาพของพื้นที่นั่นเอง สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เช่นเขื่อนนะคะ ในประเทศไทยก็จะมีเขื่อนนะคะ อยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นเขื่อนภูมิพลนะคะ เขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะ เขื่อนสิริกิติ์นะคะ ซึ่งเขื่อนนะคะจะมีขนาดใหญ่นะคะ ก็เขื่อนก็จะมีสองประเภทก็คือเขื่อนที่สร้างด้วยดินหรือเขื่อนที่สร้างด้วยคอนกรีตนั่นเองนะคะ ก็จะขวางกั้นลำน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ในการกักเก็บน้ำนั่นเอง ต่อมานะคะท่าเรือ ท่าเรือก็จะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นกันนะคะ ส่วนใหญ่ท่าเรือนะคะมักจะอยู่ทางด้านตะวันออกจนถึงอ่าวไทยและอันดามันของภาคใต้นะคะ จะมีการสร้างท่าเรือนะคะ ความสำคัญของการสร้างท่าเรือก็เพื่อเป็นการขนส่งนะคะ การลำเลียงสินค้า เพื่อให้สะดวกต่อการเดินทาง การประมง การติดต่อค้าขายทางน้ำนั่นเองค่ะ